สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ รับชมรับฟังเสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับผมเนาะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปเหมือนเดิมนะครับย้ำคำเตือนกันเสมอนะครับว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือรับชมเพื่อความมงคลเท่านั้น โดยอาจจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ ย้ำนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ไม่มีสูตรให้และไม่มีสูตรแจก ไม่มีการทำสูตรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคล และก็การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตาม Subscribe เนาะ นะครับ ฝากช่องเล็กๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนา ผมจะวิเคราะห์ไป2แบบนะครับ เลขดับนะครับ เลขดับจะมีด้วยกัน4หลักที่ผมทำนะครับ ก็จะเป็นดับหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย หลักละ1ตัวยกเว้นหลักร้อยที่ผมให้ดับ2ตัว นะครับ นี่เห็นไหมงวดก่อน อันนี้งวดนี้นะครับ และก็เลขเด่น เลขเด่นจะมีอยู่4ตัวนะครับ เลขเด่นจะมีอยู่4ตัว เด่น รอง แล้วก็รอง แล้วก็มีชุด3ตัวเด่น แล้วก็ชุด4ตัวเด่นนะครับ เรามาดูในส่วนของเลขดับก่อนนะครับ ผลของวันที่22นะครับ วันที่22นั่นก็คือ 400 นะครับ 325 นะครับ 400 325 เรามาดูของเลขดับครับ เลขดับหลักพันผมให้ดับไปที่8นี่นะครับ ออก0ดับอยู่นะครับ ดับหลักร้อยผมให้ดับไปที่7กับ4นะครับ ก็ออก3ดับอยู่ทั้ง2ตัวนะครับ ทีนี้มาดูดับหลัก10ครับ หลัก10ผมให้ดับ7ออก2นะครับ หลักหน่วยผมให้ดับ2ครับ ออก5ชิวเฉียด <laughs> ดูสิครับ หลัก2 มาดูในตัวเด่นครับ 6 กับ 9 ผมไม่มาเลยครับ ไปมาตัวนี้ครับ 4 กับ 0 ตรงๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ 0 ครับ ถ้านะครับ <coughs> คือแบบนี้นะครับ มันจะเขาเรียกว่า อะไรล่ะ แบบแต่ละพื้นที่นะครับ ก็จะใช้ผล 5 ตัว 6 ตัว และก็ 4 ตัว 4 5 6 นะครับ จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละที่นะครับ ซึ่งนะครับ ถ้ามันกรณีเข้าศูนย์แบบนี้นะครับ กรณีที่มีศูนย์แบบนี้ <coughs> นะ ผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นผลยังไงนะครับ มันจะเป็นผลยังไง แบบนี้นะครับ นี่ ถ้าสมมุตินะครับ คนที่ใช้ผล6ตัว นะก็0กับ4เห็นไหมครับ0กับ4ก็จะเด้ง เห็นไหมครับนี่0กับ4แล้วก็40ตรงๆนะครับและทีนี้ถ้าเป็น5ตัวนะครับก็0เด้งครับเบิ้ล0 0นะครับถ้าเป็นผล4ตัวก็0มาตัวเดียวนะครับมาในส่วนของ ล่าง นี่นะครับเนาะตามบนก็เหมือนกันนะครับ4ตัว5ตัวแล้วก็6ตัวนะครับแต่ละพื้นที่ดูไม่เหมือนกันนะครับ ถาม FC ดูได้นะครับผมไม่สามารถที่จะเจาะจงไปว่าคุณต้องดูแบบ4ตัวนะแบบ5ตัวหรือแบบ6ตัวนะครับผมไม่สามารถบอกได้นะครับและขวัญใจเลขดับก็ยังโอเคสำหรับผมนะครับเนาะเลขดับคือเลขที่ไม่เป็นมงคลของเวลานั้นๆเพราะนี่คือเลขมงคล นะครับมาดูกันต่อนะครับของวันจันทร์22 23 24 25นะครับผมวันจันทร์ที่25ใครชอบเลขดับนะครับก็ดูเลขดับนะครับผม25นะครับ เดือน4ปี65อันนี้คือเลขดับนะครับ หลักร้อยผมก็จะให้ดับ2ตัวนะครับมีดับตัวแรกกับดับตัวที่2ซึ่งมันเดินดีครับมันอาจจะไม่ทุกงวดหรอกแต่ว่ามันเดินดีมากๆสำหรับผมเดินดีกว่าตัวเด่นด้วยซ้ำนะครับผมบอกได้เลยนะครับมันเป็นเลขมงคลกับเลขไม่มงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็เขียนนะครับเลขมีครูนะครับ ถ้าใครไม่ ชอบนะครับก็ผ่านนะครับไม่ต้องมา ต่อว่าหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับมันอยู่ที่ตัวเรานะครับมันอยู่ที่ตัวเราไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นนะครับเลขมงคลบางคนเขาก็เกิดความมงคลอยู่นะครับ ส่วนถ้ามองแล้วนะครับถ้ารับชมรับฟังเสร็จแล้วมันเป็นทุกข์นะครับเราก็อย่ารับชมรับฟังนะครับเราก็ผ่าน มาดูเลขดับคือเลขที่ไม่มงคลนะครับของหลักพันนะครับ0นะครับผม นี่ของวันที่25นะครับ หลักร้อยนะครับผมจะลอง2ตัวอีกครั้ง นะครับซึ่งล่าสุด2ตัวก็โอเคนะครับก็ดับอยู่นะ1นะครับกับ0นะครับเลือกก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น1หรือ0ทีนี้มาดูหลัก10นะครับ 5นะครับผม หลักหน่วย 1นะครับ มันก็ไม่โฟกัสเท่าไหร่ นะทีนี้มาดูตัวเด่นนะครับ3กับ4นะครับ วันที่25นะครับฟังดีๆนะครับวันที่25นี้วันจันทร์นี้นะครับ3กับ4ผมคิดว่าน่าจะมีมาให้เห็นอย่างน้อย1ตัวนะครับ ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่3ก็4และก็1นะครับ4ตัวมี3 4 1และก็2นะครับ ทีนี้ลองมาประกบดูนะครับก็มีบางคนนะครับก็บอกว่ามีอีกแหละนะมันมีทุกคนนะผมไม่สามารถที่จะทำให้ถูกใจได้ทุกคนนะครับบอกว่าประกบคู่นี่ไม่มาหลายรอบแล้วนะครับก็แล้วแต่นะครับคือถ้าเราจะเล็งไปที่ประกบคู่นะครับ ก็แล้วแต่ <laughs> นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับทั้งที่อันไหนที่มันเข้าดี ก็น่าจะมองในส่วนนั้นอันไหนที่มันดีเราน่าจะมองในส่วนนั้นอันไหนที่มันแย่เราก็อย่าไปมองมัน นะครับเนาะ ฝากเตือนนะครับเตือนสตินะครับอย่างมงายนะครับและผมให้ตัวเลขเนี่ยให้เพื่อความมงคลนะครับ ถ้าเราดูแล้วไม่ชอบ อย่าดูนะครับเอาง่ายๆอย่าดูนะครับ12นะครับ13 14 34 32แล้วก็42นะครับบินกันเลยอะนะครับรอบนี้ 2นะครับ1 3 2 1 4 2 3 4 2 0 4 2 4 5เอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้แล้วกัน ผลนะครับ โอเคนะครับผมก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือ เลขมงคลนะครับของลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ 25 นะครับเดือนเมษายนปี 65 นะครับก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆโชคดีทุกคนทุกท่านฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ